มันอ่านรายรับรายจ่ายนะโมจรันเซลนะ อ่านแต่ปีธันวา เงินเหลือจากศูนย์เด็กนะบำรุงค่าน้ำค่าไฟบำรุงค่าไฟ 1,401 บาทค่ารถไปพยัคฆ์300 บาทค่าอุปกรณ์ซ่อมหลังคาโบสถ์ 1,832 บาท ค่าอุปกรณ์ประปา41 บาทค่าอุปกรณ์ไฟฟ้า78 บาท อุทิศพระภานุวัตรโบสถ์ 13,806 บาท42 สตางค์ ค่าพียูโฟมโบสถ์ 3,470 บาท ดร.อรวรรณศิลปกิจอุทิศนางสุมน ใช้ไม่หมด 2,000 บาทค่าอุปกรณ์โบสถ์ 2,242 บาท ค่ารถไปสุรินทร์ 1,000 บาท คุณ มณพันธ์กิมาวหาหลอด ไฟถวายสังฆทาน300 บาท ค่าอุปกรณ์โบสถ์834 บาท คุณพยับยามดีอุทิศคุณชวลิตยามดี200 บาทค่าแรงช่างซ่อมโบสถ์ 6,500 บาทให้เด็กทำงาน40 บาท อุทิศคุณแม่ลำมูลบุญร่วมธนาคารโคกระบือ500 บาท ในที่คุณแม่ลำมูลบุญร่วม500 บาทบำรุงเมรุ 10,000 บาท บูชาเครื่องทำบุญ 2,000 บาทบำรุงค่าน้ำค่าไฟ 2,442 บาทบำรุงครัว 1,000 บาท อุทิศ แม่ลำมูลพ่อบุญยอด 11,000 บาท ค่าดอกไม้สด 2,000 บาท ค่าแรงแม่บ้านหมู่ 10 1,500 บาทอุทิศแม่ เสาพ่อแก่นคูณคุณสุพิษแสงอรุณ 8,518 บาท บูชาผ้า120 บาทค่ากระติกน้ำแข็ง627 บาท บริจาคพัดลมโรงเรียนบ้านยางบ่ออี7 ตัว วันพระ450 บาทขันห้าบวชเนน212 บาท ค่าแรงสัปเหร่อ 1,500 บาทนี่ที่คุณพ่อประสิทธิ์ตรีวิเศษ 1,000 บาท อุทิศ นะพ่อประสิทธิ์ตรีวิเศษธนาคารโคกระบือ500 บาท ค่าอุปกรณ์ไฟ20 บาทให้โยมทำงาน20 บาท งานทำบุญอุทิศพ่อประสิทธิ์บำรุงค่าน้ำค่าไฟ 2,147 บาทบำรุงเมรุ 10,000 บาทค่าดอกไม้สด 2,000 บาทค่าแรงแม่บ้านหมู่15 1,500 บาท ค่าแรงสัปเหร่อ 1,500 บาทค่ารถไปพยัคฆ์300 บาท ค่าอุปกรณ์ไฟฟ้า นะ ที่จะให้ช่างมาติดพัดลมและก็ไฟเพิ่มเติมศาลาหน้าเมรุ 2,250 บาท บูชาเครื่องทำบุญ 2,000 บาทบูชาผ้า200 บาทค่ารถไปสุรินทร์ 1,000 บาท ค่าแรงช่างติดตั้งเน็ต นะ450 บาท ค่าสารส้มนะ 2,190 บาทคุณบุญทรงอโรคา200 บาท